นี่นะลูกไม้เนื้อนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆผ้านิ่มนะคะ เป็นเกรดขายส่งลูกค้ามั่นใจได้เลย พี่มั่นใจได้เลยค่ะว่าพี่ได้งานของดีนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้สีเขียวค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ จะเป็นสีขาวนะคะ พี่สีขาวผ้าไม่บางนะ นี่นะคะ พี่เดี๋ยวส่องกับไฟเนี่ยเฉพาะส่องแต่ตัวซับในนะพี่แล้วพี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะ งานสวยมากๆให้พี่แค่249 บาทนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ พี่งานจริงนะคะ ไปอ่ะลูกค้าพี่มันจะอมม่วงนิดๆนะคะ มันจะอมม่วงนิดๆงานสวยมากๆนะ ตัวนี้นะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ พี่สีนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะ ถ้าพี่รักสีนี้พิมพ์สีส้มอิฐนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ผ้ายืดวูลเวฟผ้าเทพตัวเดิมค่ะ ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วย พี่ซักไม่ต้องรีดชายอัดพีชด้านหลังให้อย่างดีนะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีนี้จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ พี่เป็นสีส้มอิฐนะ สีนี้เป็นสีเหลืองทองค่ะ พี่สีนี้เป็นสีเหลืองทองนะ สีแบบ จะเรียกน้ำตาลทองก็ได้พี่ อันนี้เป็นน้ำตาลทองนะคะ จริงๆเราเรียกน้ำตาลทองนะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีบานเย็นค่ะ สีนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ พี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้50 นิ้วความยาวที่41 นิ้วค่ะ ชายสวยมากๆนะพี่อัดพีชให้อย่างดี ให้ไปแค่249 บาทค่ะรุ่นนี้
Long sleeve. This one? 48 have size.
สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่สีกรมค่ะ สีนี้จะเป็นสีดำนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีดำค่ะ ถ้าพี่รับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีชาค่ะ สีนี้เป็นสีชานะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกะปินะคะ อยากถามอะไรพิมพ์ได้เลยนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูหวานนะคะ อยากถามอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ พี่อยากดูอยากให้หยิบให้ดูสีไหนพิมพ์สีได้